ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่อง Bao rin ตอนนี้อยู่ถนนรามอินทรานะครับเริ่มจากซอย หกสิบสองนะครับ นี่ครับหกสิบ เป็น ถนนหมายเลขสามศูนย์สี่นะครับ ถนนรามอินทราถนนเส้นนี้ก็ยาวไปนู่นเลยนะครับจากเชิงเทราไปเลย แล้วก็เข้าไปใน กรุงเทพนะครับแล้วก็ไปต่อที่จังหวัดนนทบุรี เส้นทางรถไฟฟ้านะครับสายสีชมพูนะครับไม่รู้ว่าเปิดวิ่งกันหรือยังนะ ถนนรามอินทรานะครับนี่ เลี้ยวซ้ายข้างหน้านะครับไปบางกะปินะครับไปนวมินทร์ ผมจะตรงไปเรื่อยๆนะครับถนนรามอินทรา ข้างหน้าจะเป็นแยกคูบอนนะครับคูบอน นวมินทร์นะ ไปออกถนนเกษตรนวมินทร์นะครับหรือว่าประเสริฐมนูกิจ วันนี้ท้องฟ้าสดใสนะครับ ข่าวเขาบอกว่าอากาศจะหนาวนะ ทางเหนือทางอีสานนะครับ มาตรงนี้ก็เป็นสถานี คูบอนนะครับนี่ สถานีรถไฟฟ้า ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ ยังไม่มีบันไดทางขึ้นลงเลยนะ อันนี้คือบรรยากาศของถนนรามอินทรานะครับ มุ่งหน้าไปหลักสี่นะครับแปดกิโลเมตร จากตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นเส้นทางลัดนะครับไปซอยนวลจันทร์นะ พื้นที่ของคันนายาวนะครับนี่เส้นทางลัด ด้านซ้ายก็เป็นท้องที่ของบึงกุ่มนะครับ เขตบึงกุ่มนะครับส่วนฝั่งทางนี้ก็เป็นสน.คันนายาว ฝั่งทางซ้ายก็จะเป็นสน.โคกคามนะครับ รามอินทราสามสิบแปดนะครับตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นทางด่วนนะ บางนาดาวคะนองนะครับตรงนี้นะครับ สถานีนี่ไม่รู้ว่าสถานีอะไรบ้างนะครับเขาไม่ได้เขียนป้ายบอกนะบางบางที่ก็เขียนบอกนะครับ ไม่รู้ว่า ออกซ้ายนะครับไปวัชิรพลนะครับมีนบุรี วัชิรพลเอาไว้โอกาสต่อไปนะครับ แถวนี้นะครับนี่ เดี๋ยวจะมารีวิวให้นะครับตามคำขอ สำหรับแถววัชรพลนะครับมันจะมีทางไปอยู่ สถานีไมยราบนะครับนี่ แสดงว่าสถานีที่แล้วนี่เป็นสถานีวัชรพลนะครับ ถนนรามอินทราฝั่งขาเข้านะครับ มุ่งหน้าไปทางหลักสี่ ตรงนี้เขาสร้างเสร็จแล้วนะ ทางวิ่งนะครับ สถานีก็ สร้างเกือบเสร็จแล้วนะครับ นี่คือบรรยากาศของถนนรามอินทรานะครับ มุ่งหน้าไปทางหลักสี่ วิภาวดีนะครับ สำหรับหลักสี่นะครับก็ขึ้นสะพานนะครับ แยกลาดปลาเค้านะครับข้างหน้านี้ เป็นเส้นทางลัดนะครับไปออก เกษตรนวมินทร์นะครับ แยกลาดปลาเค้านะครับ ยังไม่เห็นรถไฟฟ้าวิ่งมาเลยนะครับ <laughs> นี่เขาก็ตั้งเสาไฟ ส่งสัญญาณไฟกันแล้วนะครับนี่ อ๋อ ตรงนี้รถน่าจะวิ่งได้แล้วนะเนี่ยได้ รถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ กรุงเทพชานเมือง ตรงนี้ก็มาถึงซอยเสนานะครับ สถานีเสนา นิคมนะครับ แล้วก็มาขึ้นสะพานอีกนะครับนี่ แยกวังหินนะครับตรงนี้เสนาวังหินนะ เลี้ยวซ้ายก็จะไปวังหินนะครับ ก็เก็บบรรยากาศมาฝากกันนะครับวันนี้เป็นวันหยุดนะครับผมก็ วันธรรมดาก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปให้พี่น้องได้ดูกันนะครับก็ทำงานไป วันนี้ตื่นแต่เช้านะครับคลิป คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ยาวนะครับจากรามอินทราเข้ามาพหลโยธินนะ ก็กรุณาช่วยดูให้จบด้วยนะครับ แล้วก็ช่วยดูโฆษณาให้ด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจ พอได้ค่าแรงหน่อยนะครับ อันนี้เป็นสถานีรัชโยธินนะครับ ข้างหน้าจะเป็นตึกช้างนะครับ อาทิตย์ที่แล้วก็วิ่งขาออกนะ อาทิตย์นี้มาวิ่งขาเข้านะครับ นี่ครับตึกช้าง ที่แยกรัชโยธินนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับถนนพหลโยธินนะครับ ที่สถานีพหลโยธิน ยี่สิบสี่ นะครับแล้วก็ มาดูกันคลิปต่อไปนะครับจากห้าแยกลาดพร้าวไป อนุสาวรีย์ชัยนะครับคลิปนี้ขอจบไว้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ ข้างหน้านี้จะเป็นวงเวียนนะครับ วงเวียน วงเวียนหลักสี่นะครับ ตัดกับถนนพหลโยธินนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นสถานีรามอินทราซอยสามนะ กำลัง สร้างบันไดทางขึ้นนะครับ วงเวียน bangkok นะครับ ข้างหน้านี้นะ ผมจะออกตรงนี้เลยนะครับ ปากเกร็ดนะครับตรงไป ลาดพร้าวก็เลี้ยวซ้ายนะครับ สะพานใหม่ก็เลี้ยวขวา ถนนรามอินทรานะครับก็ไปต่อด้วยถนนแจ้งวัฒนะนะครับ ถนนรามอินทราก็จะมาสิ้นสุดตรงนี้นะครับนี่ รามอินทราซอยสองนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับฝั่งนี้ ตรงนี้ก็เป็นสถานีใหญ่มากเลยนะครับนี่ นี่ดูด้านล่างก็รู้นะครับนี่ทึบไปหมดเลย มาทางนี้นะครับ วงเวียน bangkok นะครับนี่รถไฟฟ้าวิ่งมาข้างบนนู่นนะครับสายสีเขียว ก็เป็นถนนพหลโยธินนะครับ วัดพระศรีมหาธาตุนะครับอยู่ด้านขวา ข้างๆก็เป็นอุโมงค์นะครับ จากถนนรามอินทรานะครับมา เข้ามาถนนพหลโยธินนะครับฝั่งขาเข้า ก็อยู่ในเขต bangkok นะครับตอนนี้ มาจากคันนายาวนะครับ มุ่งหน้าไปทางแยกเกษตรนะครับ ถนนพหลโยธินนะครับนี่ อาทิตย์ที่แล้วผมก็มารีวิวแถวนวมินทร์นะครับนี่ ผมทหารราบที่สิบเอ็ดนะครับ มีสกายวอล์กตรงกลางด้วยนะ เป็นทางเดินนะครับ รถเมล์สายหนึ่งสองเก้านะครับ ไปถึงสำโรงเลยเป็นสายนี้นะครับ จากเส้นทางรถไฟฟ้านะครับสายสีชมพูนะครับ รามอินทรานะครับตอนนี้ก็มา สายสีเขียวเขียวเหนือนะครับ พหลโยธินขาเข้านะครับมุ่งหน้าไป เกษตรนะครับไปแยกเกษตรไปรัชโยธิน ไปลาดพร้าวนะครับ นี่น่าจะเป็นคลองบางบัวนะครับนี่ บางเขนบางบัวนะครับ สถานีบางบัว ก็เปิดให้ใช้กันแล้วนะครับสำหรับรถไฟฟ้าสายนี้นะครับเปิดกันหมดแล้วนะ ไปจนถึงนู่นเลยนะครับ คูบอน คูคตนะครับไม่ใช่คูบอน มหาลัยศรีปทุมนะครับด้านซ้าย เป็นเช้าวันอาทิตย์นะครับรถจะยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับนี่เป็นโรงเรียนสารวิทยานะครับ แล้วก็กรมป่าไม้นะครับนี่ กรมวิทยาศาสตร์ทหารบกนะครับด้านซ้าย ด้านขวาก็เป็นกรมป่าไม้นะครับ ถนนพหลโยธินนะครับ สมัยก่อนนี่ผม เมื่อสามสิบกว่าปีก่อนนะผมก็มาทำงานอยู่แถว สะพานใหม่นะครับก็ เวลาเราจะมาขึ้นรถที่หมอชิดนะครับกลับบ้าน ก็ใช้เส้นนี้นะครับมีแต่ป่าเลยนะแถวนี้นะ ตึกยังไม่ค่อยมีนะมีแต่ที่ มีตึกแถวอยู่ริมถนนไม่กี่ ที่เองนะครับนอกนั้นก็จะเป็นป่ากันหมด ตรงนี้ก็เป็นมหาวิทยาลัยนะครับเกษตรศาสตร์บางเขนนะครับ ข้างหน้าจะเป็นแยกเกษตรนะครับ ถ้าเราเลี้ยวซ้ายก็เป็นถนนนวมินทร์นะครับ เลี้ยวขวาก็งามวงวาน อาทิตย์ที่แล้วก็มารีวิวนะครับ ตรงไปก็ ลาดพร้าวนะครับเส้นนี้ เป็นแยกเกษตรนะครับ ถนนเกษตรนวมินทร์แล้วก็งามวงวาน